จากการสำรวจโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลในประเทศไทยตอนนี้ตัวเลขมีมากถึง 1,000 โรงเรียนนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือครับ อุปสรรคสำคัญถ้าเราเจาะลงไปกายภาพในพื้นที่เราจะเห็นเลยว่าในพื้นที่ภาคเหนือ ส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาสูงนะครับ นี่อาจจะทำให้เป็นอุปสรรคสำคัญในการเดินทางของโรงเรียนในการเป็นอุปสรรคสำคัญของนักเรียนในการเดินทางมาโรงเรียนนะครับ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณโกวิทบุญธรรมครับ
ปัญหาใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาทำ
เด็กนักเรียนกำลังเรียนวิชาคณิตศาสตร์
เรามีอยู่ ชื่อทุกคนอยู่เลย
กับครูสุภฉันธนปัตหรือครูปุย
โจทย์ให้อะไรมาอีก
ครูห้องเรียนสาขาห้วยลัว
ได้แล้วหนึ่ง
โรงเรียนบ้านสวะอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน
ได้ไหม
ครูปุยกำลังสอนเด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นป.6 ซึ่งโรงเรียนที่นี่มีครูเพียง1คนและต้องสอนเด็กนักเรียนมากถึง22คนครับ
จริงๆแล้วผมอยู่ข้างล่างครับแล้ว ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาที่ห้องเรียนสาขาทั้ง3สาขาเลยครับซึ่งมาเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการอ่านออกเขียนได้ ของนักเรียนนะครับพอดีมาเห็นนักเรียนแล้วเรารู้สึกว่า วิชาที่เราจบมา กับความที่เราอาจจะมีความสามารถในบางส่วนนะครับที่จะสามารถ ทำให้เด็กๆได้มีความรู้ที่เพิ่มขึ้นได้อย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าถ้าเราขึ้นมาแล้วเราน่าจะทำให้เด็กๆได้ดีแล้วก็เด็กๆก็จะได้รับโอกาสในการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นครับ
ห้องเรียนสาขาห้วยลัวเป็นหนึ่งใน3ห้องเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านสวา ครูปุยต้องทำหน้าที่ทุกอย่าง รวมถึงทำอาหาร และให้เด็กรุ่นพี่ที่โตกว่าช่วยกันทำและเรียนรู้ทักษะควบคู่กันไป
เด็กเพราะว่าผมมาสอนตั้งแต่อนุบาล2เลยนะครับจนถึงป.6 เพราะว่านั้นช่วงอายุเด็กแล้วก็ช่วงวัยเด็กที่แตกต่าง เราก็ต้องจัดการเรียนรู้แล้วก็เตรียมตัวที่เยอะมากอย่างนี้ครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่การเรียนการสอนอย่างเดียวเราก็จัดการในเรื่องของโรงเรียนที่เป็นหนึ่งโรงเรียนเลยครับเป็นทุกอย่างที่โรงเรียนนี้ครับ มันก็เลยต้องปูพื้นฐานแล้วก็วางระบบก่อนแล้วก็สอนให้เด็กมีขั้นตอนระเบียบวินัยต่างๆที่เขาจะสามารถช่วยเราได้ในอนาคตเนี่ยก็เลยต้องเตรียมเหนื่อยหน่อยครับ
ครูปุยเป็นครูห้องเรียนสาขาห้วยลัวได้3ปีแล้วครับแม้จะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขครับ
จริงๆแล้วความเหนื่อยมันหายไปกับเด็กๆมีรอยยิ้มมีคำพูดแล้วก็ความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็สิ่งที่เด็กๆเป็นนะครับเราทำให้เราหายไปในทุกๆวันแต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยจน บางทีถ้าเราไม่มีเด็ก หรือว่าถ้าเราไม่มีนักเรียนอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะอยู่ตรงนี้ได้นานเท่าไหร่ครับ
โรงเรียนบ้านสวาอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน เป็นหนึ่งในโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารที่มีความจำเป็นขยายห้องเรียนสาขาด้วยข้อจำกัดการเดินทางของเด็ก
จึงมีโรงเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับ สร้างเป็นห้องเรียนสาขา ซึ่งโรงเรียนเหล่านี้ครับเป็นวิธีการบริหารจัดการของโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนแม่ ซึ่งแน่นอนครับคนที่เขาเรียกว่าเป็นตัวจักรสำคัญที่สุดคือผู้อำนวยการโรงเรียน แน่นอนครับลำพังผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเขาทำเองไม่ได้ เขาก็จึงพึ่งชุมชน แต่ว่าพอถึงหลังจากที่พึ่งชุมชนแล้ว สิ่งที่เป็นอาวุธสำคัญที่สุดที่เขามาใช้ในการจัดการศึกษา ก็ต้องไปที่ตัวครูอยู่ดี
ปัจจุบันในประเทศไทยมีโรงเรียนในพื้นที่ทุรกันดารจำนวน 1,190 แห่ง หลายแห่งมีการจัดการศึกษาแบบห้องเรียนสาขาเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา แต่อุปสรรคสำคัญคือจำนวนครูที่มีไม่เพียงพอ ส่วนการจัดการศึกษาที่มีเด็กมาพักที่โรงเรียนก็เป็นข้อจำกัดไม่สามารถทำได้ทั้งหมด โดยเฉพาะเด็กเล็กและความแตกต่างในวิถีชีวิตชนเผ่าและวัฒนธรรม โกวิทบุญธรรม ไทย PBS รายงาน